การเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเราเป็นสิ่งที่จำเป็นและเร่งด่วนที่สุดในวันนี้ เพราะว่าการกินของเราในวันนี้มันผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่มนุษย์เคยกินมาเป็นหลายพันปี วันนี้เรากินน้อยชนิดมาก น้อยชนิดแต่กินเยอะ มันสร้างผลกระทบที่กว้างใหญ่และลึกมากให้กับชีวิตเรา และก็สิ่งแวดล้อมในโลกของเรา วันนี้เราต้องเผชิญกับการเจ็บป่วยอย่างมากทีเดียว และก็เป็นการเจ็บป่วยที่รักษายาก หรือรักษาไม่ได้เป็นส่วนมาก และหลายคนต้องสูญเสียเงินที่เก็บมาทั้งชีวิต บางคนก็ต้องขายทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ หรือลูกหลานต้องเป็นหนี้เป็นสินเพื่อรักษาตัวเอง และท้ายที่สุดก็ได้รู้ว่ามันรักษาไม่ได้ และก็สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการกินของเราในวันนี้ มันใหญ่มาก นอกนั้นก็ยังมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้น้ำท่วม ฝนแล้ง ภูเขาไฟระเบิด และพายุถล่ม สิ่งแวดล้อมเริ่มแปรปรวน เพราะว่าการกินน้อยชนิดของเราเนี่ย มันทำให้เราใช้พื้นที่แทบทั้งโลก เพื่อผลิตอาหารไม่กี่อย่างที่เรากิน ดังนั้นความหลากหลายมันจึงสูญพันธุ์ไป อาหารก็จะน้อยลงน้อยลง แล้วก็จะเกิดการขาดแคลนมากขึ้นมากขึ้น เพราะเราพึ่งพิงอาหารไม่กี่อย่าง ก็เลยจะเกิดความอดอยากขาดแคลน เกิดวิกฤตทางสิ่งแวดล้อมขึ้นมา วันนี้ ป่าดิบที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งสุดท้ายของโลก ที่ลุ่มน้ำอเมซอนกำลังถูกเผาจนจำนวนมหาศาลมากในแต่ละวัน เพื่อที่จะหาพื้นที่เลี้ยงวัวผลิตเนื้อ ส่งไปให้คนอเมริกาส่งให้คนยุโรปหรือคนทั่วโลกกิน เพราะเราอยากกินแต่เนื้อสเต็ก อยากกินแต่เนื้อวัว เราก็เลยต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา เราต้องทำลายสิ่งเหล่านี้เพื่อสร้างเนื้อขึ้นมา มัน เป็นผลพวงที่ลึกล้ำ มันน่าเศร้าที่ไม่มีใครพูดเรื่องนี้ไม่มีใคร อยากจะคุยเรื่องนี้ดูสิตอนนี้เรากำลังจะมีเลือกตั้ง มีพรรคการเมืองไหนบ้างที่พูดถึงอาหาร พูดถึงวิกฤตอาหารพูดถึงที่มาของอาหารว่ามันวิกฤตมาก ทุกพรรคการเมืองในวันนี้ พูดถึงแต่การแจกเงิน นั่นทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังมากกับระบบ นักการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบัน เรามองเห็นชัดเจนว่า ไม่มีพรรค ที่จะมา แก้ปัญหาของเราจริงๆมีแต่พรรคที่เข้ามาเพื่อที่จะ ซื้อเสียงเพื่อที่จะแย่งอำนาจกัน แล้วใครจะแก้ปัญหาเหล่านี้ ไม่มีพรรคการเมืองพูดถึงเรื่อง อาหารเรื่องสุขภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งมันคือตัวเราจริงๆใกล้ชิดกับเราที่สุดแต่เราไม่พูดถึงว่ามันเป็นปัญหา เรากลับมองว่า นี่คือ เรื่องปกติ แต่ปัญหาที่จะเอาเงินมาแจกคนนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ผมคิดว่า มันน่ากลัว เพราะถ้าหากว่าเรายังมุ่งหน้ากินแบบนี้ต่อไป มันอาจจะเป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ครับ และก็จะสูญพันธุ์ไปเร็วกว่าปกติ นี่คือการสูญพันธุ์ที่เกิดขึ้นจากการทำลายตัวเองของมนุษย์นั่นเอง ถ้าหากว่า เราคิดถึงการแก้ไขตรงนี้ เราไม่อยากจะสูญพันธุ์เราไม่อยากจะเจ็บป่วย มากเหมือนที่เป็นในวันนี้เราอยากจะมีโลกที่น่าอยู่มากกว่านี้ เราสามารถที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินของเราได้ ทำยังไงเราจึงจะลดการกินไข่เจียวลง ทำยังไงจึงจะลดการกินไก่กินหมู กินเนื้อ แล้วก็กินปลาจากฟาร์มลง มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วบนโลกใบนี้ แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงในสุขภาพของเราอย่างรวดเร็วด้วย การกลับมาตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเริ่มต้นจากศูนย์ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยยังกินผักเป็นร้อยๆชนิดเลย มีเมล็ดธัญพืชที่เรากินหลากหลายมากมีเผือกมีมันจำนวนนับไม่ถ้วน องค์ความรู้ยังไม่ได้สูญหายไปไหน เพียงแต่พฤติกรรมความเคยชินของเรามันถูกเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าวันนี้เราคิดอยากจะแก้ปัญหาร่วมกันในวันนี้ เราแต่ละคนจะต้องกลับมาเรียนรู้ที่จะกิน อะไรที่แตกต่างมากขึ้น เราก็จะมองไปรอบๆตัวเราก็จะพบว่า ผักเต็มไปหมดเลย ผักออมแซบ ผักหวาน ผักเชียงดา ผัก ตำลึงต้นปืนนกไส้ หญ้าปราบ ปีกล้วยกล้วยอ่อนหยวกกล้วยอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยมันมีแต่อาหารทั้งนั้นเลย และคนรุ่นใหม่นี่เก่งในการจินตนาการ เก่งในการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆแล้วก็สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาใหม่ ให้มันเป็นอาหารที่หลากหลายได้ยังไง อย่างกลอยอย่างเงี้ย เราจะเอามาพัฒนาเป็นอะไรได้บ้าง มันพร้าวอย่างเงี้ยเราเอามาพัฒนาเป็นอะไรได้บ้าง ต้นอ่อมแซบ เราเอามาทำอะไรได้ มันทำได้สารพัดอย่างมันเยอะมากเราก็จะเห็นว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยอาหารและอาหารเหล่านี้คืออาหารที่เราไม่ต้องทำงานหนัก เป็นอาหารที่แสงแดดให้กับเรามา เป็นอาหารที่พระเจ้าประทานให้กับเรา สำหรับคนที่นับถือพระเจ้า เป็นอาหารที่แม่ธรณียื่นให้กับลูกลูกอย่างพวกเรากินซะลูกกินซะจะได้เติบโต แต่วันเนี้ย เราเป็นลูกงอแง ไม่กินไม่กินไม่กินเราจะกินแต่ไข่เจียวเราจะกินแต่ไข่เจียวเราจะกินแต่กะเพราไก่ หมูทอดกระเทียม หมูกระทะเราจะกินอยู่แค่นี้ นี่คือที่มาของวิกฤตต่างๆนี่คือที่มาของปัญหาทั้งหมด ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าปัญหาสุขภาพของเรามีที่มาจากอาหารที่เรากิน ถ้าเรารู้ว่าปัญหาวิกฤตภัยแล้งน้ำท่วมพายุถล่มโลกร้อนอะไรต่างๆเกิดจากสิ่งที่เรากินในวันนี้ เราสามารถแก้มันได้ง่ายๆ โดยการกลับมา เรียนรู้ที่จะกิน กินของรอบๆตัวเรา มากขึ้น ปัญหาต่างๆก็จะลดลงลดลงลดลง สุขภาพเราก็จะดีขึ้นเพราะเรากินอะไรที่มาก และหลากหลาย สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นเพราะเรากินหลายอย่างก็จะมีหลายอย่างเติบโตเต็มไปหมดเลยไม่ใช่ทุ่งข้าวโพดทั้งประเทศ เหมือนที่อเมริกา เหมือนที่หลายๆประเทศ เหมือนที่ยุโรปก็มีแต่ข้าวสาลี อะไรทำนองเนี้ย ฉะนั้นถ้าเรากลับมากินหลากหลายสรรพสิ่งต่างๆก็จะเติบโตขึ้นมา ความสมดุลทางธรรมชาติก็จะ ผลิบานแล้วก็เติบโตขึ้นมา ทุกอย่างก็จะเข้าสู่ ความเป็นปกติคือความสมดุล เรากล้าไหม ที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน มันง่ายมากการกลับมากินของที่หลากหลายเนี่ยมันทำให้มนุษย์ทำงานน้อยมากเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องปลูกไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงไม่ต้องใช้เคมีเลย มันเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติยื่นมาให้เรา ต้นปืนนกไส้เนี่ยดอกขาวๆเต็มข้างทางไปหมดเลยมีใครไปปลูก ไม่มีอ่อมแซบเงี้ย มันเกิดที่ไหนกระจายเต็มไปหมดเลย แต่เรากลับเรียกมันว่าวัชพืช มันคือปัญหามันคือสิ่งที่เราเกลียดเราจะต้องฆ่ามันด้วยยาฆ่าหญ้า นี่คือวิธีคิดของเราในวันนี้ เรากำลังเห็นอาหารคือศัตรู และเราก็ดิ้นรนที่จะไปกินอาหารจากระบบอุตสาหกรรมทางการเกษตรที่ใหญ่ ซึ่งมีคนไม่กี่คนเป็นเจ้าของ การกินตรงนั้นแหละ ที่จะทำให้เกิดความล่มสลายในทุกๆระบบในปัจจุบัน ฉะนั้น มันจึงจำเป็นมาก ที่เราจะต้องกลับมาหาอาหารโดยวิธีที่ง่ายที่สุดถูกที่สุดดีที่สุด ทำไมเราไม่ชอบของที่ง่ายที่ถูกและดี อันนี้คือโจทย์ ที่เราจะต้องกลับไปคิด ทำไมเราต้องการความยากความซับซ้อน ราคาแพง เหมือนกับบะหมี่สำเร็จรูป เหมือนกับปลากระป๋อง เหมือนกับอาหารจากบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆ นี่คือ สิ่งที่ เราจะต้องกลับมาใคร่ครวญนักการเมืองไม่คิดนักการเมืองไม่พูด ช่าง ช่างเขาแต่เราต้องทำเพราะมันคือชีวิตของเรา มันคือโลกของเรา เราต้องช่วยกัน